มีคำถามครับว่าทุกคนมีเพื่อนเยอะไหมคำถามนี้ตอบง่าย คำถามต่อมาครับ มีเพื่อนที่สนิทไหม อันนี้ก็ตอบไม่ยากเพราะว่าหลายคนก็ตอบได้คำถามยากขึ้นไปอีกครับ เพื่อนคนแรกของชีวิตคือใครโหอันนี้ตอบยากครับอันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเพื่อนกันนะครับ จริงๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยมีเพื่อนแบบนี้ก็ได้ซึ่งมันชีวิตมันพลิกผันมากๆผมได้อยู่ในช่วงชีวิตเขาเนี่ยผมรู้สึกโอ้โหแม่งโคตรมีความสุขเลยนะฮะได้เห็นเขาเติบโตแล้วก็เราก็เติบโตไม่เท่าเขาแน่ๆนะครับในช่วงมัธยมเนี่ยผมมีวงดนตรีวงหนึ่ง เล่นดนตรีด้วยกันกับเพื่อนนะครับแล้วก็มีเพื่อนคนนี้เป็นรุ่นพี่ แล้วก็มาอยู่ด้วยกัน มีชมรมดนตรีไทยนะครับเล่นดนตรีไทยด้วยกันแล้วก็สนิทกันเสร็จปุ๊บผมก็มาเล่นดนตรีสากลด้วย เพื่อนรุ่นพี่คนนี้ก็มาอยู่ด้วยแบบอยากไปไหนด้วยอะไรก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็มีอยู่วันหนึ่งครับ เขาไม่ได้เล่นดนตรีกับผมในวงดนตรีสากลเราจะเล่นดนตรีไทยด้วยกัน เสร็จ วงดนตรีสากลเนี่ยตอนช่วงประมาณสักม.5 เนี่ยผมอยู่ม.5 เขาอยู่ม.6 เราสามารถรับงานได้ด้วยนะฮะเรารับงานดนตรีตั้งแต่อยู่ม.5 นะครับ ผมได้ไปเล่นดนตรีที่อีกจังหวัดหนึ่งข้างเคียงกับจังหวัดที่ผมอยู่เสร็จปุ๊บในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มี โทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีการขี่มอเตอร์ไซค์ไปหา เหตุการณ์วันนั้นก็คือผมเองเนี่ยจะต้องจัดการเรื่องการขนเครื่องดนตรีผมต้องไปเอารถคุณพ่อมาเป็นรถปิกอัพ แล้วก็ให้รุ่นพี่คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถามร้านดนตรีดีว่าเขาพร้อมหรือยังเขายกเครื่องลงมาจากข้างบนหรือยังอะไรเงี้ยเราจะได้ไปขนเครื่องอะไรเงี้ยก็ให้คนนี้ไปแล้วเราก็จัดการเรื่องอื่นเราจะกำลังจะไปเอารถอะไรเงี้ยนะครับ เสร็จปุ๊บ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับมีเพื่อนคนหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านที่รวมตัวกันบอกว่าเฮ้ยรถคว่ำ เชื่อไหมครับพอพูดชื่อปุ๊บผมแบบขนลุกเลยครับผมแบบเอาแล้วไง เดินทางไปดูปรากฏว่ารถล้มจริงฮะไปกัน2คนนะครับเหมือนน่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เข้าโรงพยาบาลอีกคนหนึ่งไม่หนักมากแต่คนที่เป็นเพื่อนผมรุ่นพี่เนี่ยหนักมากๆครับหนักมากๆคือผมวิ่งเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็เขาจะบล็อกผ้าไว้ ตัวคนเจ็บเนี่ยจะมองไม่เห็นอะไร จากข้างบนเพราะว่าผ้าปิดแต่ผมเองเข้าไปปุ๊บผมจะเห็นข้างล่างเข่าเขาครับโทษนะเข่าเขาตรงเนี้ย มันถูกเฉือนตรงนี้ครับแล้วก็แหวะออกมาเงี้ย แล้วก็พยาบาลเขาเอาผ้าสำลีซับแล้วก็ออกซับแล้วก็ออกอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บพอเลือดมันเบาแล้วเนี่ยเหมือนแบบในช่วงที่เขาเอาสำลีออกครับมันเห็นชัดครับ มันเห็นไขมันเห็นเส้นเอ็นเห็นข้างในครับผมเองนี่แบบเห็นเลือดไม่ได้อยู่แล้วเห็นแล้วแบบมันตื่นเต้นมากเลยแต่ ตัวคนไข้ตัวคนเจ็บเองเนี่ยเขาไม่เห็นเพื่อนผมเขาไม่เห็นเขาพูดว่าเฮ้ยขอโทษด้วยว่าแม่งไม่ได้ไปด้วยแล้วอุบัติเหตุว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าบอกตากับยายกูนะมันพูดอย่างงี้เราก็บอกโหเฮ้ยแม่งจริงๆถ้ามันเห็นแผลเนี่ยมึงไม่ห่วงใครเลยมึงห่วงตัวมึงเองโหแม่งน่ากลัวมากผมรู้สึกผิดมากเลยบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับมาหาเดี๋ยวกูเล่นดนตรีเสร็จแล้วกูกลับมาหาอะไรเงี้ยจากวันนั้น ผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับมันก็ฟื้นตัวร่างกายมาใส่เหล็กในขาเรียบร้อยแล้ว เพื่อนผมคนนี้เป็นคนชอบร้องเพลง มันก็ไปประกวดร้องเพลงหลายที่มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากไปประกวดร้องเพลงที่จังหวัดข้างๆก็เลยชวนกันนั่งรถทัวร์รถเมล์เรียกว่ารถทัวร์รถเมล์แดงหวานเย็นเป็นพัดลมนะครับรถเมล์แดงเนี่ยนั่งรถไปประกวดร้องเพลงผมก็ไปนั่งรอเพราะว่าผมก็แบบรู้สึกผิดมากๆมันชวนไปไหนจะไปเป็นเพื่อนมันตลอดเลยก็ไป ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเสียงมันเหมือนก๊อตจักรพันธ์มากโหมันโคตรเพราะเลยคือ ทักษะการเล่นดนตรีมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ทักษะการร้องเพลงนี่ยอมครับร้องเพลงลูกทุ่งนี่แบบยอมมากมันโหมันโคตรโคตรเพราะเลยอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บมันประกวดแล้วก็ไม่ได้ได้ที่หนึ่งครับได้รางวัลชมเชยหรือสักอย่างเงี้ยแต่ว่ามีอยู่คำหนึ่งฮะทุกที่มีแมวมองครับปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยผ่านไปประมาณสักอาทิตย์กว่าๆมีคนติดต่อมันบอกว่าเฮ้ยชอบ character ชอบเสียงอะไรเงี้ยในสมัยนั้นยังไม่มีรายการทีวีที่แบบประกวดแบบคนมาหาเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็ เขาติดต่อไปแบบว่าเอ้ยหน้าตาได้อะไรเงี้ยมันจะมีการประกวดนู่นนี่นั่นเนี่ยเดี๋ยวไปประกวดกันเดี๋ยวเขาจะพาไปปั้นเลยอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่กล้าไปกลัวคนอะไรเงี้ยก็ชวนผม คือสิ่งที่ชวนผมนี่ตลกมากเลยคือมันไม่ได้ชวนไปประกวดร้องเพลงครับมันชวนไปเดินแบบฮะ สมัยนั้น การเดินแบบมันไกลตัวมากๆจากเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยรูปร่างหน้าตาเราก็ไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ไปด้วยเพราะว่าความรู้สึกผิดที่มันเกิดอุบัติเหตุนั้นนะก็ไปด้วยปรากฏว่าไปเดินแบบ ไปประกวดโดมอนสมัยก่อนนะครับโหตอนนี้ไม่มีแล้วนะโดมอนเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์นะครับไปประกวดโดมอนก็ไม่ได้รางวัลอะไรครับผมเนี่ยตลกตัวเองมากคือ ดูการประกวดนางสาวไทยเยอะ แล้วเหมือน commentator เขาพูดว่าคุณต้องยิ้มอยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยจำจุดนั้นมา แล้ววันนี้ผมไปเดินแบบโดมอนเนี่ย ผมเป็นคนเดียวเลยมั้งที่ยิ้มตลอดเวลา ซึ่งการเดินแบบแบบนี้ <laughs> เขาไม่จำเป็นต้องยิ้มผมก็ว่าทำไมทุกคนมันขึงขังกันจังวะมันหน้าแบบ เหมือนหน้าเครียดๆครับเดินทำหน้าให้แบบเหมือนมีกระดูกเยอะๆอะไรเงี้ย ผมว่าทำไมไม่ยิ้มวะกูจำได้ว่ากูดูประกวดนางสาวไทยเนี่ยเขาบอกให้ยิ้มนะผมก็ยิ้มอยู่คนเดียวผมตลกมันนั่งคิด ทำไมผมยิ้มอยู่คนเดียววะการ ประกวดเดินแบบ แต่แม่งยิ้มอยู่คนเดียวแม่งตลกมากๆเลยแล้วผมยิ้มแบบผมยิ้มเห็นฟันเลยนะยิ้มแบบยิ้มเงี้ย พอผ่านไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจบ ภาคเรียนพอดีมันก็จบม.6 ผมก็ขึ้นม.6 มันก็แยกย้ายกันไปมันก็ไปเข้ามหาลัยอะไรหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันแล้วเพราะว่าด้วยตัวโทรศัพท์มือถือมันเพิ่งเข้ามาในยุคนั้นนะครับเพิ่งเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ผมเองไม่มีโทรศัพท์เขาเองมีโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้คุยกันแล้วก็แยกย้ายกันไปเราก็กำลังหัวเรียวหัวต่อขึ้นม.6 ก็ต้อง entrance สมัยก่อน entrance นะต้อง entrance ต้องเข้าเรียนที่ไหนเลือกเรียนที่ไหนไปไหนดีอะไรเงี้ยก็แยกย้ายกันไป พอใกล้ๆจะจบม.6 ครับ รถคันแรกที่มันขับกลับมาหาก็คือ Mercedes-Benz C220 ผมจำได้เลยโหแม่งใส่แม็ก BBS ขับมาในยุคนั้นเนี่ยคือรถ Mercedes-Benz C220 นี่คือ มันโคตรเท่เลยนะครับเด็ก เข้ามหาลัยปีหนึ่งมันขับรถพวกนี้ได้ไงโอ้โหแม่งเจ๋งมากเลยมันก็ขับกลับมา เราก็ถามว่าเฮ้ยมึงซื้อรถอย่างนี้ได้ไงวะอะไรเงี้ยมันพูดว่า มันตัวมันเองเนี่ย คือมันเป็นลูกเสี้ยวนะครับแล้วก็พ่อแม่มันก็แยกทางกันแยกย้ายกันไปมันเองเติบโตมาจาก คุณตากับคุณยายมันรักตายายมากมันรักแบบรักมากๆเลย จำได้ไหมครับที่ผมเล่าให้ฟังว่า มันประสบอุบัติเหตุอะแล้วมันบอกผมว่าอย่าบอกตากับยายมันนะคือมันไม่อยากให้ตากับยายมันห่วงมันอะไรเงี้ยผมว่าเออเว้ยมันไม่ได้พูดว่าพ่อกับแม่นะมันพูดว่าอย่าบอกตากับยายกูนะผมแบบจำแบบ ในตอนนั้นน่ะไม่รู้แต่หลังจากนั้นมาก็เลยอ๋อแม่งมารู้ประวัติว่ามันเป็นอย่างนี้ไว้เพื่อนอะไรเงี้ยนะครับเสร็จปุ๊บบอกว่ามันมีพ่อบุญธรรมมัน รับเลี้ยงเอ็นดูมันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ พามันไปเรียนพามันไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยให้มันแบบเหมือนทำให้คนมันมีชีวิตขึ้นนะครับแบบจากครอบครัวที่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยอยู่กับแต่กับตากับยายอะไรเงี้ยพอมีคนเอ็นดูมันก็โหทีนี้ยาวเลยครับคือพ่อบุญธรรมมันก็เป็นคนดีด้วยพามันไปเรียนภาษาเรียนนู่นเรียนนี่มีความคิดความอ่านทำธุรกิจอะไรเงี้ยมันก็ประสบความสำเร็จ เชื่อไหมครับจากนั้นมาทุกๆปีเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็จะกลับมาหาเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับที่ชัยนาทได้เห็น รถสปอร์ตทุกปีรถเบนซ์คันนั้นกลับมาเสร็จปุ๊บแล้วมันค่อยๆขยับรุ่นเรื่อยๆฮะ Z3 BMW Z3 ถัดจากนั้นก็300แล้วก็อันนี้ขยับไปโหดแล้ว Ferrari F355 Ferrari F355 ในยุคนั้น Ferrari F355 เสร็จปุ๊บต่อมาเป็น360เป็น355ก่อนแล้วขยับเป็น360 360แล้วก็ขยับเป็น F430 คือผมชอบรถก็เลยจำรุ่นได้ F430 เสร็จปุ๊บ ก็เป็น Bentley เสร็จปุ๊บก็เป็น Aventador มันขับ Lamborghini Aventador มา แล้วจากนั้นเนี่ย เหมือนกับ คุณตากับคุณยายอ่ะมันเสียไปแล้วก็ไม่ค่อยได้กลับมาที่นี่แล้วนะครับก็ไม่เจอมาอีกเลย ล่าสุดที่เจอก็คือน่าจะเป็น Aventador สีแดงนั่นแหละแล้วก็ไม่เจออีกเลย นะฮะก็ถามว่าการเติบโตของคนเห็นไหมครับ ถ้าเราเก็บเรื่องดีๆก็คือพลิกผันชีวิตนะครับจากประสบอุบัติเหตุคือบ้านก็ไม่ได้มีเงินนะครับเป็นฐานะปานกลางด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เติบโตด้วย โอกาสมีแมวมอง ไปต่อยอดแล้วก็ไปเติบโตจากนั้นมาผมก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนคนนี้อีกเลยนะครับถามว่าถ้าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่สนิทไหมผมว่าในช่วงนั้นนะสนิทแต่มันก็คือทุกคนเติบโตครับไปมีครอบครัวไปอะไรแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะครับแยกย้ายกันไปแล้วก็ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่คิดถึงมึงนะไม่จำเป็นต้องขับรถสีแดงมาหาก็ได้เฮียมึงมาไงก็ได้แม่งก็เพื่อนกันเหมือนเดิม เวลาเพื่อนเจอกัน ดีสุดคือถอดยศถอดฐานะถอดบัญชีธนาคารออกไปแล้วกลับมาคุยกันแม่งจะสนุกเหมือนวันแรกที่เจอกันเชื่อผม